นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับกระทรวงแรงงานและอย.เข้าไปตรวจสอบร้านค้าแห่งหนึ่ง ภายในศูนย์การค้าชื่อดังบนถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอคือชาวจีนกลุ่มหนึ่งกำลังไลฟ์ขายของขายสินค้าต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันโต่วอิน แพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังของจีนนะครับ ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลจากการสืบสวนว่ามีการใช้สถานที่ในประเทศไทย เป็นฐานในการถ่ายทอดสดขายสินค้าผ่านแอปพลิเคชันโต่วอิน โดยมีผู้ชมจากประเทศจีนเนี่ยเข้าชมและก็สั่งซื้อสินค้าแบบเรียลไทม์สร้างรายได้ นี่เป็นข้อมูลจากตม.ที่เขาได้มาคุณผู้ชม สร้างรายได้วันหนึ่งหลายสิบล้านบาท จากการขายของนั่งไลฟ์ในบ้านเราเนี่ยครับ ก่อนหน้าการจับกุมครับเจ้าหน้าที่ได้ทำการดาวน์โหลดแอปดังกล่าว พร้อมกับใช้ระบบ VPN ปิดบังตำแหน่ง เพื่อเข้าไปตรวจสอบการไลฟ์ในแบบสาธารณะ จนสามารถระบุตำแหน่งสถานที่จริงได้ว่า จุดที่มีการไลฟ์ขายเนี่ยอยู่ภายในร้านค้าบริเวณชั้น 2 ของศูนย์การค้าย่านรัชดา เจ้าหน้าที่ก็เลยสนธิกำลังการบุกเข้าไปทำการตรวจค้นแล้วก็ไปเจอชาวจีน ตอนจังหวะที่ชาวจีนกำลังไลฟ์ขายของอยู่ เจอเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะตกใจเลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ทันตั้งตัวว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจสอบ ทีนี้จากการดูภายในร้านเนี่ยมีการจัดสตูดิโอเล็กๆด้วยสำหรับการทำไลฟ์ขายของ มีชาวจีนจำนวนหนึ่งกำลังแบ่งหน้าที่กันทำงาน ทั้งมีคนพูดหน้ากล้อง อีกคนนึงก็จัดสินค้าตอบแชทลูกค้า ควบคุมระบบการไลฟ์นะครับ คุณผู้ชมว่าคุ้นๆไหม วิธีการก็เหมือนร้านขายของออนไลน์ในบ้านเราเลยนะครับ ที่ไลฟ์ผ่าน Facebook TikTok ต่างๆ นี่ก็ทำเหมือนกัน แต่เป็นแอปพลิเคชันของจีน ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบหน้าร้านเนี่ยก็ยังเปิดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเลือกซื้อสินค้าได้ตามปกติ หลังร้านก็ไลฟ์ขายของไปด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยก็ตรงกับหลักฐานของเจ้าหน้าที่ที่พบว่าภาพไลฟ์ในแอปของแอปพลิเคชันจีนเนี่ยตรงกับที่กำลังถ่ายทอดสด แล้วก็ตรงกับบุคคลที่ใช้สถานที่ดังกล่าวทุกประการด้วย เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมชาวจีนทั้งหมด 14 คน จากการตรวจสอบ 14 คนเนี่ย ไม่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย และก็มี 1 คนเป็นผู้ดูแลร้าน และก็ทำหน้าที่เป็นนายจ้าง เลยถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือรับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต ส่วนอีก 13 คนเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต หรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่ได้รับอนุญาตนะครับ นอกจากการไปจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง 13 คนแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไปตรวจยึดสินค้าภายในร้านกว่า 80 รายการ จากการตรวจสอบเนี่ยมีทั้งแชมพูสมุนไพร มีสบู่ ครีมบำรุงผิว ยาดมลิปสติก น้ำหอม และก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรชนิดต่างๆ เพื่อส่งตรวจสอบเอกสารการจดแจ้ง และก็ขออนุญาตตามกฎหมาย และหากพบว่ามีการกระทำความผิดก็จะถูกดำเนินคดีตามพรบอาหาร พศ 2522 พรบเครื่องสำอาง พศ 2558 พรบสมุนไพร และพรบยาด้วย เบื้องต้นเนี่ยจากการประเมินธุรกิจไลฟ์ขายของลักษณะนี้เนี่ยตำรวจเขาบอกว่าน่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ10 ล้านบาท แล้วก็มีลักษณะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเครือข่ายที่อาจจะเชื่อมโยงไปกับกลุ่มบุคคลอื่น ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยครับ